เชิญครับเชิญด้านในได้เลยครับ
เราจะถ่ายรูปกันก่อนไหม
ไป
Actually, I have to group photo after.
Welcome to บ้านแหลมสุพรรณบุรี Welcome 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 Welcome
สวัสดีค่ะ
Welcome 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 to บ้านแหลม Welcome to บ้านแหลมจ้า
เพราะว่ามันไม่ได้เอาไว้
นั่นหนาพาไปเลยนั่นหนาครับก่อนเลย Welcome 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 to บ้านแหลม
Desert here. So hot. I feel like in the desert. But it's kind of hotter than
โอเคนะครับ
Probably. Is it?